สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มาพบกับช่องวิถีชีวิตคนหลังเขา Channel อีกเช่นเคยครับผม วันนี้กับผมก็จะพาคุณผู้ชม มาทำเมนูยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นกันครับผม วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมและวิธีการทำกันเลยครับครับ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำใส่น้ำพอประมาณครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยตะไคร้ครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ขมิ้นครับ ขมิ้นนี่ดีต่อกระเพาะอาหารเรื่องกรดไหลย้อนครับ เป็นยาอย่างดีเลยครับ ตามด้วยรสดีนิดหน่อยครับผม เพื่อเพิ่มให้เนื้อปลารสชาติกลมกล่อมครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่รากต้นหอมผักชีกันครับผม ตามด้วยมะเขืออ่อนครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาแห้งลงไปครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝาต้มให้สุกเลยครับผม ช่วงว่างนี้เราก็มาทำพริกลาบกันครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปคั่วครับผม คั่วให้สุกให้หอมครับ ตามด้วยมะแขว่นครับผม เหมือนกันครับ คั่วให้สุกให้หอมครับ เสร็จแล้วเรามาคั่วพริกแห้งครับผม จากนั้นเรามาตำครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ ตามด้วยมะแขว่นครับผม ตำให้ละเอียดครับผม เสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกแห้งที่เราคั่วไว้ครับผม ใส่เสร็จแล้วเราก็ตำครับผม ตำไปเรื่อยๆ ตำให้ละเอียดครับผม ครับตำละเอียดแล้วเราก็มาเติมกระเทียมที่เราคั่วไว้ครับผม แล้วก็ตำต่อครับผม จากนั้นเราก็มาปรุงด้วยผงชูรส รสดีครับผม เสร็จแล้วเราก็มาตำครับผม เสร็จแล้วครับผมน้ำพริกลาบ ตอนนี้ต้มปลาเราก็สุกแล้วครับผม ตักปลาแห้งกับ มะเขือ พักทิ้งไว้ครับผม รอให้เย็นครับผม ตักปลาเสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นเส้นครับ ต้มทิ้งไว้เลยครับผม จากนั้นเราก็มาซอยผักแพรวครับผม ที่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผม คือผักแพรวครับผม ตามด้วยต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยครับผม ซอยเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาฉีกปลาครับผม ฉีกปลาฉีกมะเขือครับผม ปลานี่ใส่ทั้งก้างได้ครับผม เพราะต้มจนสุกจนเปื่อยแล้วครับผม ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงครับ เตรียมปรุงเลยครับ ใส่พริกลาบลงไปครับผม ตามด้วยรสดีครับผม ผงชูรสครับ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับผม น้ำปลานี่เราก็ชิมดูก่อนครับผม ถ้าจืดเราก็ใส่ ถ้าไม่จืดเราก็ไม่ต้องใส่ครับผม จากนั้นคนเข้ากันครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทาน พร้อมกินครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ